สวัสดีค่ะ แนวทางของหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ชุดนี้ที่นำมาลงให้ดูนะคะ เป็นเลข 2 ตัวหลังนะคะ หรือ 2 ตัวบน คือหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ มีตัวเลขที่นำมาให้รับชมย้อนหลัง 3 งวดสำหรับชุดนี้ โดยสูตรที่เราใช้นะคะ จากตัวเลขด้านบน สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นะคะ หมื่นคูณ3บวก10บวกหน่วยคูณ4บวกด้วย3สูตรที่ 2 นะคะหมื่นร้อยคูณด้วย3บวก10คูณด้วย4บวกหน่วยบวกด้วย7ค่ะ เริ่มคำนวณงวดวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณหวยลาวย้อนหลัง เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับตัวเลขชุด 2 ตัวบนนะคะคำนวณออกมาแล้วได้ตัวเลขชุดเดียวนะคะ หรือตัวกลับก็จะเพิ่มเป็น 2 ชุดค่ะ เริ่มจากสูตรที่ 1 นะคะ ใช้เลขหลักหมื่นคือ2คูณ3ได้เท่ากับ6บวกด้วยหลัก10นะคะ เป็นเลข3 หลักหน่วยเป็นเลข5คูณ4ได้เท่ากับ20บวกด้วย3ค่ะ6บวก3ได้9 9บวกกับ3ได้เท่ากับ12สูตรที่2หลักร้อยคือ5คูณด้วย3เท่ากับ15หลัก10คูณด้วย4 3คูณ4ได้เท่ากับ12บวกด้วยหลักหน่วยเป็นเลข5บวกด้วย7ค่ะ5บวก2ได้เท่ากับ7 7บวก5ได้เท่ากับ12 2บวกกับ7ได้เท่ากับ9ได้ชุดแรกนะคะเป็นตัวเลข29วันที่5ออกมาเป็น2029ตัวเลข2ตัวหลังนะคะคือเลข29งวดวันที่5นะคะ สูตรที่1ใช้หลักหมื่นคูณด้วย3 0คูณ3ได้เท่ากับ0บวกด้วยหลัก10คือเลข2หลักหน่วยคูณด้วย4 9คูณ4ได้เท่ากับ36บวกด้วย3 2บวก6ได้เท่ากับ8 8บวกกับ3ได้เท่ากับ11ค่ะสูตรที่2ใช้หลักร้อยคูณด้วย3 0คูณ3ได้เท่ากับ0หลัก10คือ2 2คูณ4ได้เท่ากับ8หลักหน่วยเป็นเลข9บวกด้วย7ค่ะ8บวก9ได้เท่ากับ17 7บวก7ได้เท่ากับ14ได้เป็นชุดตัวเลขนะคะออกมาเป็น1 4วันที่9ผลออกมาเป็น1541นะคะ2ตัวหลังคือเลข41ในรอบนี้เข้าตัวกลับค่ะ งวดของวันที่ 9 นะคะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 3 8 คูณ 3 ได้เท่ากับ 24 บวกด้วยหลัก 10 เป็นเลข 4 หลักหน่วยเป็นเลข 1 คูณด้วย 4 ได้เท่ากับ 4 บวกด้วย 3 ค่ะ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 2 บวก 3 ได้ 5 สูตรที่ 2 นะคะ หลักร้อยคูณด้วย 3 5 คูณ 3 ได้เท่ากับ 15 หลัก 10 คูณด้วย 4 4 คูณ 4 ได้เท่ากับ 16 หลักหน่วยคือเลข 1 บวกด้วย 7 คงที่ 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวก 1 ได้ 12 12 บวก 7 ได้เท่ากับ 19 ตัวเลขชุดที่ 3 นะคะ ที่เราคำนวณได้คือเลข 59 วันที่ 12 ผลออกมาเป็น 65 59 นะคะ ในรอบนี้ได้ 59 เป็นตัวตรง งวดวันที่ 12 นะคะ เริ่มจากสูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 3 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 หลัก 10 คือเลข 5 หลักหน่วยคือเลข 9 คูณด้วย 4 เท่ากับ 36 บวกด้วย 3 คงที่ 2 บวก 5 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 3 ได้เท่ากับ 16 สูตรที่ 2 นะคะ หลักร้อยคูณด้วย 3 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 หลัก 10 คือ 5 คูณ 4 ได้เท่ากับ 20 หลักหน่วยเป็นเลข 9 บวกด้วย 7 คงที่ 5 บวก 9 ได้เท่ากับ 14 4 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 11 ได้เป็นชุด 2 ตัวบนนะคะ ที่เราคำนวณจากสูตร 2 สูตรนะคะ เป็นเลข 61 ตัวกลับนะคะ คือ 16 สำหรับแนวทางของ 2 ตัวบนนะคะ สูตรที่เราลงให้สรุปรอบนี้คือเลข 61 และ 16 ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ